ท่านนาคาเนี่ยออกมาหาผมแล้วนะ สวัสดีครับท่าน ท่านเนี่ย ไม่ค่อยสบายนะ ท่านบอกว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านลับแลนะพี่ๆผมเนี่ยก็เคยไปนะครับ ผมเคยไปแล้วใช่ไหม
เคยไปรอบหนึ่ง
อ๋อผมเคยไปรอบนึง ท่านบอกว่าผมเนี่ยเคยไปอยู่รอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับจะ ขึ้นไปหาองค์นาคาน้อยนะพี่ๆเพราะว่าท่านพ่อเนี่ยได้บอกนะว่าท่านเนี่ยรู้ ว่าลุงยักษ์เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ทุกคนก็วันนี้ผม จะลองขึ้นไปหาดูนะครับ ไม่รู้ว่าองค์นาคาเนี่ยจะ ปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นองค์นาคาน้อยนะ เพราะว่าองค์นาคาเนี่ยน่าจะ รู้จักกับลุงยักษ์นะครับ ท่านพ่อเนี่ยให้ผมเนี่ยลองขึ้นไปถามดูนะเผื่อ องค์นาคาเนี่ยอาจจะรู้นะว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะ รอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเจอ นางเนี่ยมาหาผมกลางดึกเลยนะครับพี่ๆมาขอความช่วยเหลือให้ผมเนี่ยออกไปหานะครับ ดีนะที่ผมเนี่ยยังมีน้ำมนต์ นะครับ ยังมีน้ำมนต์เหลือ ผมก็เลยเอาน้ำมนต์เนี่ย ล่าใส่มันนะครับ นางผีป่าเนี่ยวิ่งหายไปในความมืดเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาอยู่ในป่านะ ผมมาคนเดียวนะไม่ได้พาน้องหญิงมาด้วยนะเนื่องจากกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะครับผม ก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก็ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับพี่ๆไป นี่นะครับพี่ๆก็ ระหว่างทางเนี่ย ผม เจอถุงอะไรไม่รู้นะครับนี่ แต่ว่ามันโดนฉีกขาดหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นถุงของใครนะครับ อยู่ในป่านะพี่ๆนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นป่าไผ่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่า โล่งแปลกๆนะครับ อีกอย่างมีกองไฟอยู่กองหนึ่ง น่าจะ นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นกองไฟของใครนะ น่าจะ เก่ามากๆแล้วด้วยนะ ป่าที่นี่เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่า มันเป็น ป่าไผ่ นะครับ นี่นะมองไปทางไหนเนี่ยก็ มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเนี่ยต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้นะนางผีป่านะครับ เพราะว่ามี ท่านเดียวนะที่สามารถ ช่วยได้นะครับก็คือลุงยักษ์นั่นเองนะลุงยักษ์เนี่ยผมไม่ได้เจอ เป็นเดือนแล้วนะครับไม่รู้ว่า ลุงเนี่ย ยังสบายดีอยู่หรือเปล่านะ ก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะมีเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมาด้วยนะพี่ นะครับเดี๋ยว เราก็จะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ตรงที่ องค์นาคาน้อยเนี่ยอยู่นะพี่ๆ ป่าแถบนี้เนี่ยก็ ใบไม้เนี่ยเริ่มร่วงนะเนื่องจาก แล้งแล้วนะครับตอนนี้เริ่มหนาว ทำให้ใบไม้เนี่ยร่วงนะพี่ๆนะ อากาศวันนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อยจะร้อนนะครับ อากาศดีเลยอะ ทุกคน ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยคือเม็ดอะไรนะครับ กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ออกแดงๆนะ นี่เลยนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็มาถึงแล้วนะแต่ว่า ไม่เจอใครนะครับ มาถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองเรียกท่านดูนะพี่ๆเผื่อท่านเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงแล้วก็ออกมานะครับผม ก็เดี๋ยว ผมจะขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็ ท่านนะครับถ้าท่านเนี่ยยังอยู่ ตรงนี้นะครับก็ท่านเนี่ยปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะครับท่าน นะถ้าท่านยังอยู่หรือว่าได้ยินเสียงผมเนี่ยก็ ปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นหน่อยนะครับ ผมเนี่ยมีเรื่องสำคัญนะที่จะต้องไปเคลียร์นะครับผม นะถ้าท่านได้ยินเนี่ยท่านปรากฏตัวหรือว่ามาหาผมหน่อยนะครับ โอเคครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้ เรียกท่านออกมานะไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะออกมาตอนไหนนะครับก็ต้องรอดูนะ ผมว่านะท่านเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงที่ผมเนี่ย เรียกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอเลยดีกว่า ดูว่า ท่านเนี่ยจะ มาตอนไหนนะ แดดเนี่ยก็ แรงมากทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งอยู่ที่ร่มๆนะ อากาศเนี่ยร้อนนะครับทุกคน อากาศร้อนมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งรอดูนะว่า องค์นาคาเนี่ยจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ ถ้าเรานั่งฝั่งนู้นเนี่ยอากาศมันร้อนนะ อากาศมันร้อนนะครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้รอ องค์นาคาเนี่ยได้ระยะหนึ่งแล้วนะพี่ๆยังไม่เจอวี่แววที่ท่านเนี่ยจะออกมาเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านเนี่ย ได้ยินผมหรือเปล่านะ ผมเนี่ยก็รอได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงละ ยังไม่มีวี่แววที่จะ เจอท่านเลยนะครับผม ก็ผมเนี่ยจะต้องรู้ให้ได้นะว่าลุงยักษ์เนี่ย ท่านเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่เจอลุงยักษ์เนี่ย หลายเดือนแล้วนะไม่รู้ว่าสบายดีหรือเปล่านะครับผม ก็องค์นาคาเนี่ยน่าจะรู้อยู่นะว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าท่านพ่อเนี่ยบอกผมมานะให้ไปถามองค์นาคานะครับผม นะก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะ นั่งรอดูอีกสักพักหนึ่งนะ ถ้าท่านไม่ออกมาเนี่ยผมก็คงต้องมา รอบหน้านะครับ ก็จะลองนั่งรอดูนะ แต่ว่าในป่าแถบนี้เนี่ย เริ่มจะน่ากลัวนะทั้งมีโจร นะครับมีโจรแล้วก็มีนางผีป่าไม่รู้ว่านางผีป่าเนี่ยได้สะกดรอยตามผมมาหรือเปล่านะครับผมเนี่ยจะต้องระวังตัวนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ยังไงเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับผม ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ท่านนาคาเนี่ยออกมาหาผมแล้วนะ สวัสดีครับท่าน โห เดี๋ยวท่านเดี๋ยวเดินมานี่ก่อน เพราะว่าตรงนู้นเนี่ยมันร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า โอเคท่านนั่งลงตรงนั้นเลยก็ได้ครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยองค์นาคาเนี่ยก็ออกมาหาผมแล้วนะ ชื่อน้องยี นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องกันนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยเจอกันชัดหรือเปล่านะตรงนู้นเนี่ยมันร้อนนะก็เลย เชิญท่านเนี่ยมานั่งที่ร่มๆหน่อยนะครับ ใครปะ โอเค อะไรนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยได้ยินหรือเปล่านะท่านเนี่ยถามว่า เจ้ามาทำอะไรนะครับผม ก็ผมมีธุระจะอยากจะถามท่านนะครับ อีกรอบหนึ่งนะท่าน ท่านไม่ค่อยสบายเหรอ ท่านเนี่ยไม่ค่อยสบายนะพี่ ก็ ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ ก็ผมอยากจะรู้ว่า ลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหนท่านรู้ไหมครับ ท่านรู้ใช่ไหม ว่าลุงยักษ์อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าท่านเนี่ย ไม่ค่อยสบายนะองค์นาคาเนี่ยไม่ค่อยสบายนะรู้สึกว่าจะอายอายนะ ท่านไม่สบายใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมท่านไม่ใส่เสื้อผ้า ร้อนเหรอ อืม ก็ผมอยากจะรู้ว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหน บอกเลย
เองอะ เคยไปแล้ว
อะไรนะ
เองเคยไปแล้ว
ท่านเคยไปแล้วใช่ไหมครับ
เองอะ เคยไปแล้ว แต่เองอะไม่รู้
อ๋อ คือผมเคยไปแล้วใช่ไหม
ไป
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ลับแล ในป่าลึกเลย
พี่พี่ ท่านเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยรู้นะว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านบอกว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านลับแลนะพี่พี่ผมเนี่ยก็เคยไปนะครับ ผมเคยไปแล้วใช่ไหม
เคยไปไปรอบหนึ่ง
อ๋อ ผมเคยไปรอบนึง
ไป
ท่านบอกว่าผมเนี่ยเคยไปอยู่รอบหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งในอยู่ในป่าลึกเลยเหรอท่าน
ไป
โอ้อยู่ในป่าลึกเลยเนาะ
เองลองกลับไปนึกดี
อะไรนะ
เองลองกลับไปนึกดี
อ๋อ ให้ผมกลับไปนึกดูดีๆ ได้ครับท่าน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปดูนะ ที่หมู่บ้านที่ผมเนี่ยเคยไปนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ก็องค์นาคาเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ท่านเนี่ยจะอายนะครับพี่ๆครับ แล้วท่านกินยายังเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อกินยาสมุนไพร
ไป
อืมช่วงนี้ก็อากาศเนี่ยก็แปรปรวนนะพี่ๆนะ เนื่องจากเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยว เดี๋ยวร้อนนะพี่ๆ ก็หลายอย่างนะครับทุกคน ก็ โอเคท่าน ก็ผมจะรบกวนท่านแค่นี้นะครับ ก็ท่านเนี่ยบอกผมมานะว่า อยู่ที่ไหนนะ ก็ลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านลับแลนะพี่ๆ ที่ผมเนี่ยเคยไปนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปตามหาดูนะครับ อาจจะเจอลุงยักษ์นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอลุงยักษ์เนี่ยนานมากๆแล้วนะครับ ก็โอเคท่านเดี๋ยวขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะนำยาหรือว่านำของกินเนี่ยมาให้ท่านนะครับผมนะท่านก็ต้องใส่เสื้อนะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคท่านเดี๋ยวผมลาเลยนะ ขอบคุณมากครับที่บอกผม ตอนนี้เนี่ยท่านเดินกลับแล้วนะ นี่เลยนะครับ ท่านครับถ้ารอบหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่นะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่บอกผมนะครับ โอเคทุกคนสวัสดีครับท่าน เดี๋ยวท่าน โอ้ย ก็ท่านเนี่ยกลับไปแล้วนะผมจะไม่โฟกัสตอนท่านเนี่ยหายตัวไปนะ ก็อย่างที่นี้เลย ที่ท่านบอกเลยนะว่า ผมเนี่ยจะต้องไปหาที่หมู่บ้านลับแลนะครับผมเนี่ยก็เคยไปแล้วนะท่านบอกผมมา แต่แค่ผมเนี่ยไม่รู้นะครับ ผมเนี่ยจะลองไปดูนะว่าเป็นอย่างที่ ท่านเนี่ยได้บอกหรือเปล่านะครับให้ไปหาลุงยักษ์ที่หมู่บ้านลับแลนะ ก็หมู่บ้านที่ผมเคยไปเนี่ยอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับผม นะครับก็ ท่านเนี่ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะท่านองค์นาคานะพี่ๆไม่ค่อยสบายนะครับ ไอไม่หยุดเลยนะครับผม ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมของ ไปตามหาลุงยักษ์กันนะ จะได้ จบๆไปเลยนะกับไอ้นางผีป่านะครับ เพราะว่ามันเนี่ยทำร้ายท่านพ่อนะไม่รู้ว่า ท่านพ่อเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผม นะครับ โอเคทุกคน โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็ได้คุยกับท่านองค์นาคาแล้วนะว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายนะผมก็ไม่อยากจะ รบกวนท่านเยอะนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะนะแต่ว่าถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยดูไม่ทันนะครับ มันดังจากแถวนี้นะพี่ๆเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะนะครับ ผมเนี่ยรีบเอากล้องมา ถ่ายเลยนะแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะ มันแบบเสียงหัวเราะแบบสะใจอะไรบางอย่างนะครับ หูผมเนี่ยไม่ได้ฝาดไปนะผมเนี่ยได้ยินเสียงจริงๆนะครับผม ไม่รู้ว่า นางผีป่าเนี่ย สะกดรอยตามผมมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องระวังนะไว้ใจไม่ได้ละพวกมันเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงคนเดินไหมครับ มันมีเสียงคนเดินนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายพี่ดูนะเผื่อ เราเนี่ยอาจจะ ได้ยินเสียงนะครับ ผมเจออะไรแวบๆนะ ผมได้ยินเสียงอะไรแวบๆนะ เหมือนมันอยู่ฝั่งนู้น ตาผมเนี่ยน่าจะฝาดไปนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทาง กลับบ้านดีกว่านะครับ โอเคนะครับพี่เดี๋ยว ผมเนี่ยจะไปหาลุงยักษ์ด้วยนะ จะไปหาลุงยักษ์ในหมู่บ้าน ลับแลนะครับผม นะครับก็โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางรีบกลับบ้านก่อนนะครับผมไป